ฝากไว้น้ำแน่กันแล้วกันนะครับสำหรับท่านที่มาหอดแล้วจะเห็นนะครับซุ้มของผู้สนับสนุนของเรานะครับ อยู่ด้านหลังของพี่น้องเป็นสีส้มๆครับพี่น้องครับนั่นคือบูธของขนมปังโกรเบตอิ่มคุ้มเต็มคำนะครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการลูกหลานทีมงานเสียงอีสานในฤดูกาลนี้ และก็หลาย ๆ ฤดูกาลที่ผ่านมาครับรวมเคียงคู่เคียงข้าง เดินทางไปพร้อมกับหมอลำเสียงอีสานนะครับเมื่อนี้พิเศษสุดครับสำหรับพี่น้องอำเภอสนมเฮา ขนมปังโกรเบตอิ่มคุ้มเต็มคำมาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษนะครับเฉพาะหน้าเวทีเสียงอีสานเท่านั้นครับพี่น้องที่จะได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ นะครับโปรโมชั่น ลด 2 บาทนะครับลดราคา 2 บาทจากราคาหน้าซอง นะครับทุกรสชาติเลยนะครับทุกชิ้นพี่น้องได้ส่วนลดไปเลยนะครับเฉพาะหน้าเวทีเสียงอีสานลดไปเลย 2 บาทนะครับพี่น้องครับถ้าหากว่าซื้อครบ 60 บาทนะครับ อันนี้ซื้อครบ 60 บาทพี่น้อง มีทั้งปฏิทินแถมมาเนาะทางโกเบต <laughs> นะครับพี่ต้นนะฮะ พี่ต้นบอกว่าจัดหนักจัดเต็มให้กับ
มันเห็นอยู่บ่ แอมเขานั่งอยู่หมองนั้น
มีปฏิทินแถมนะครับ ซื้อครบ 60 บาท มีปฏิทินแถมให้กับพี่น้องไปเลยนะครับ
บ่เห็นอยู่บ่โอเคครับเห็นก็เห็น โอ้ยมันบ่เห็นดอกเงยคอี่
น คือของสมนาคุณนะครับดีๆจากห้างขนมปังโกรเบตอิ่มคุ้มเต็มคำนะครับ มาพร้อมกับของแจกของแถมให้กับพี่กับน้องนะครับ นอกจากจะลดราคาแล้ว ยังมีของมาแจกมาแถมพร้อมนะครับ ถ้าหากว่าท่านซื้อครบ 120 บาท แถมกระเป๋าสีส้มสดใส 1 ใบ นะครับ ซื้อครบ 200 บาทพี่น้องแถมตุ๊กตาหมอนร่องข้อ1โต นะครับมีของแจกของแถมพี่น้องมากมายเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้ขนมมีมาเพียง
แฟนพันธุ์แท้ค่ะ
500 ชิ้นเท่านั้นช้าหมดอดนะครับ มีมาหน่อยครับพี่น้องครับ มีมาเพียง 500 ชิ้นเท่านั้น
บัดนี้เขายางไปยางมาเขาก็สิเหยียบเด้บัด
พิเศษสุดสำหรับพี่น้องอำเภอสนมพี่น้องจังหวัดสุรินทร์
เสื้อถอดหน้า
ที่มาเที่ยวงานกาชาดในค่ำคืนมื้อนี้นะครับ นั่นคือสิ่งดีๆนะครับ สมนาคุณจากทางผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการลูกหลานทีมงานเสียงอีสานครับกับขนมปังโกรเบตอิ่มคุ้มเต็มคำนะครับ คุณพ่อชาลีฮอลิเดย์ครับ ส่งสีเหลืองเสือสีสมผมสีขาว <laughs> บริการพี่น้องอยู่ด้านหน้าเวทีนะครับ พี่น้องจะเห็นคุณพ่อชาลีอยู่ด้านหน้าเวที เอิญเอาพวกเอาครับผู้ใดอยากจะได้ขนมปังโกเบกในราคาสมนาคุณ จากคุณพ่อชาลีฮอลิเดย์ก็เอิญเอาเราได้นะครับ พี่น้องครับสนับสนุนผู้เฒ่าห้องน้ำแดงกับเราการบริการพี่น้องอยู่ด้านหน้าห้างด้านหน้าเวทีนะครับถ่ายภาพได้นะครับสำหรับคุณพ่อชาลีฮอลิเดย์จะงานบริการพี่น้อง นะครับพี่น้องครับนี่ก็คือขนมปังโกรเบตอิ่มคุ้มเต็มคำนะครับ ขอบพระคุณบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์โดยนายห้างทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดมครับเคียงคู่เคียงข้างลูกหลานทีมงานเสียงอีสานมาอย่างยาวนานนะครับสร้างสรรค์ผลงานเพลงดีๆให้พี่น้องได้ฟังได้เบิ่งกันมิวสิกวิดีโองามๆนะครับท็อปไลน์มิวสิกไดมอนด์สตูดิโอนะครับโดยนายห้างทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดม ผลิต